เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมี อุปกรณ์นะครับที่อาจจะไม่เกี่ยวกับการเล่นฟุตบอลนะครับ แต่มันเกี่ยวกับการฝึกซ้อมในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ซึ่งผมได้เอามาปรับใช้ครับ นั่นก็คือนี่ครับ ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่ง อันนี้ผมซื้อมาเนี่ย มันก็ เป็นยี่ห้อ IP67 นะครับ เห็นว่าเป็น solar light นะครับ ก็จะมี ไฟสปอตไลท์1ดวงครับ เดี๋ยวอันนี้ผมยังไม่ได้ test นะว่าเวลาซ้อมกลางคืนเนี่ยไฟมันจะสว่างแค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้กำลัง ชาร์จแบตอยู่นะครับ ยังไม่เต็มครับ มันก็ถ้าเต็มนี่จะสังเกตได้ว่า มันจะมีไฟสีแดงสีเขียวนะครับ ก็เป็นสถานะของแบตเตอรี่ข้างในนะครับ แบตเตอรี่นี่ไม่แน่ใจว่าผมลืมดู น่าจะประมาณ 10,000 นะครับ แบตเตอรี่ แล้วก็สายก็ยาวประมาณ 5 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวแผง รับ โซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ผมชาร์จมาประมาณ ตั้งแต่ประมาณ 11 โมงครับ ครึ่งวัน แผงก็ เท่าเทียบกับฝ่ามือผมก็ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็คือขนไม่ได้ก็ถือได้ครับ ก็ถือ2มือได้ครับ ก็แล้ววันนี้ก็แดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ จากท้องฟ้าที่เห็น แล้วก็แบตตอนนี้ก็มีประมาณ3 ขีดนะครับ ถ้าแบตเต็มเนี่ยมันก็จะประมาณ4 ขีดนะครับ จากที่เห็น ก็อธิบายคร่าวๆครับ ก็คือเราก็มีสายเนี่ยครับ มันจะมี2อันก็คือ สายต่อครับ เราก็จะ เสียบตรงนี้นะครับ เป็นสายกันน้ำนะครับ ก็คือใช้กลางแจ้งได้นะครับ ทั้ง2อันเลยก็คือเราสามารถเปิดไฟในกลางแจ้งได้ แล้วก็โดนน้ำโดนฝนอะไรก็ได้เหมือนกัน ก็อันนี้เอามาปรับ ก็คือเอามาประยุกต์ใช้ในสนามบอลนะครับ ก็ถ้าใครมีงบมากก็อาจจะซื้อสัก 2-3 ดวงนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นเป็นลงทีมตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ครับ โดยไม่ต้องไปต่อไฟ ที่ให้เสียเงินนะครับ อันนี้ก็คือใช้โซลาร์เซลล์เอานะครับ ก็ อาจจะใช้ถ้าอยากสว่างมากก็ ซื้ออันที่วัตต์มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวหลอดที่ใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูว่า600 วัตต์เนี่ยพอที่สำหรับใช้ในการซ้อมคนเดียวครับ ตอนนี้ประมาณช่วงเย็นนะครับ ประมาณ 5 โมง กว่านะครับ เดี๋ยวดูกันว่าไฟเนี่ยมันจะติดซ้อมได้ขนาดไหนครับ เดี๋ยวมาดูครับ โอเคครับ ตอนนี้ ผมปรับฟิลเตอร์กล้องครับ มันก็เลยสว่างขึ้นนะครับ ก็ประมาณ 6:30 นะครับ ก็ แดดก็หายไปแล้วนะครับ มีฟ้าก็สลัวสลัวหน่อยนะครับ อันนี้กล้องที่ใช้ที่ถ่ายก็คือ GoPro รุ่น 8 นะครับ ก็จะปรับแสงให้มันอาจจะดูสว่างๆนะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะใช้โหมด Time Lapse แล้วกันว่าจากที่ผมเตะไปเรื่อยๆเนี่ย ไฟมันจะติดตอนไหนนะครับ เพราะว่าแสงสว่างเริ่มน้อยลงแล้ว เดี๋ยวผมจะย้ายที่ ไปวางตรง หน้าโกให้มันใกล้ๆแล้วกันครับ จะได้รู้สึกว่ามันซ้อมได้ง่ายขึ้นครับ ตอนนี้มันก็สลัวสลัวครับ แล้วก็มันมองไม่ค่อยเห็น ลูกบอลแล้วครับ แต่ก็ แบตตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่าผมก็ชาร์จได้แค่3ขีดนะ แต่จริงๆมันก็มีนี่ครับ มีรีโมทอยู่นะครับ เราสามารถเปิดได้เลยนะครับ มันจะเป็นออตั้งเป็น auto ก็ได้ แล้วก็เลือกเป็น3ชั่วโมง5ชั่วโมง แล้วก็เปิด8ชั่วโมงก็ได้นะครับ นี่คือรีโมทที่ใช้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะเปิดแล้วกันนะครับ ลองดูว่า มันจะสว่างแค่ไหนครับ แล้วก็เปิดดูนะครับ อ่ะ นี่เปิดแล้วนะ โอ้โห สว่าง <laughs> ลองนี่ ขึ้นสว่างนะครับ ถ้ามันยิงมาจากตรงนี้ ก็ไม่ไกลมากครับ ต้องใกล้ๆเลยแหละ เดี๋ยวลองเป็นไฟยิงสิ เดี๋ยวลอง เป็นไฟยิงดู ไม่ไกลมากนะครับ จากที่เห็นนะ เดี๋ยว ให้เพื่อนดู มันก็ได้ประมาณหนึ่งอะจากหน้าโกเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ต้องมีเสา ตั้งเสาอะละมันถึงจะเห็นได้ชัด มันก็ได้ประมาณระดับนี้มันก็ไม่สว่างมาก ถ้าสว่างมากผมว่าน่าจะ ต้องเป็น เท่าไหร่1,000 วัตต์ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ โอเค เราก็จะได้เห็นแล้ว ถ้าตั้งกับพื้นมันก็จะ ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ มันก็จะติด หญ้าตรงนี้นะครับ ลองดู เดี๋ยวลองยิงสัก 2-3 ลูกให้ดูแล้วกัน โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะ ก็จะด้านหน้ามันก็จะ สว่าง แต่เราต้องหาเสามาปักแค่นั้นเองครับ แล้วก็ มันจะซ้อมได้แค่พื้นที่แคบๆนะครับ เดี๋ยวก็สรุปคลิปก็คือ ไฟสว่างประมาณนี้นะครับ ก็จะได้แบบ เขาเรียกอะไรซ้อมเบสิกพื้นฐานระยะใกล้ๆครับ ถ้าจะแบบมายิงฟรีคิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง เพิ่มกำลังวัตต์แล้วก็อาจจะเพิ่ม ไฟสปอตไลท์นี่เป็น2ดวงนะครับ ยิง2ข้างน่าจะโอเคกว่านะครับ แล้วก็ ส่วนอันนี้ก็คือเอาไปซ้อมแบบใกล้ๆนะครับ เตะแบบอัดกำแพง ซ้อม basic ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับเดาะบอลแปบอลนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับสำหรับคนที่ ไม่อยากเปลืองไฟนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเอา แบบง่ายๆตอนกลางคืนครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ ในการฝึกซ้อมฟุตบอลตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekiczer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย